ค่ะดูเหมือนว่าราคาทองคำในค่ำคืนนี้นะคะจะเคลื่อนไหวค่อนข้างที่จะร้อนแรงทีเดียวค่ะเพราะว่าล่าสุดนี้บอกไปเจ็ดเหรียญกว่าๆนะคะไปอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง เหรียญเก้าสิบสาม เซนต์ต่อออนซ์นะคะซึ่งถ้าไปดูราคาเมื่อช่วงบ่ายๆเย็นๆยังอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญอยู่เลยนะคะเพราะฉะนั้นเรามาจับจังหวะกันดูนะคะว่าเราจะวางกลยุทธ์ในช่วงที่เหลือของสัปดาห์นี้อย่างไรกันบ้างกับทางด้านของคุณณัฐฑี
ค่ะ
จุฑาวรากุลค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท Classic Gold Futures จำกัดค่ะสวัสดีค่ะคุณณัฐค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณนัท
สวัสดีค่ะ คุณทวีรัตน์คุณจิรายุ
อ่าเดี๋ยวเสียงอาจจะไม่ค่อยชัดเจนนะคะคุณณัฐได้ยินชัดเจนไหมคะ
ค่ะ
ค่ะได้ยินค่ะ
ค่ะ งั้นคุณนัทคะท่านต้องเรียนถามค่ะเพราะวันนี้เราเห็นราคาทองคำนะคะที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะคะจนถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ
ค่ะ
ด้วยกันแต่ว่าเมื่อช่วงหัวค่ำมีช่วงหนึ่งที่ให้หลุด หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ไปช่วงหนึ่งแต่ตอนนี้เด้งขึ้นมาแล้วนะไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นคะ
อืม
ค่ะสำหรับราคาทองคำคืนนี้นะคะ จะเห็นได้ว่า มีการย่อตัวลงมาทำโลประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ หลังจากตัวเลขทางเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกานะคะ
ค่ะ
ยอดการจ้างงานนอกภาคเกษตรนะคะ ก็ออกมาสูงกว่าคาดนะคะ ตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาดีกว่าคาด แล้วก็ทำให้ราคาทองคำมีการย่อตัวลงมานะคะทีนี้เนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยราคาทองคำก็มีการ
ค่ะ
rebound ขึ้นมานะคะ ก็ตอนนี้ก็ทำจุดอยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง เหรียญนะคะ ก็ถือว่าราคาทองคำไม่หลุดแนวรับบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า เหรียญเป็นแนวรับแรกของคืนนะคะ ก็เลยทำให้ราคาทองคำมีการ rebound ขึ้นมาได้ ส่วนแนวต้านนะคะ เราก็ให้ดูที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า เหรียญ แล้วก็ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า เหรียญก่อนสำหรับคืนนี้นะคะ
ค่ะ
ถ้าราคาทองคำยังไม่สามารถผ่านที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญได้นะคะ ก็อาจจะมีการย่อตัวลงไปได้อีกครั้งนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็อย่างแนวรับนะคะ แนวรับที่สำคัญในช่วงนี้ก็ให้ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า เหรียญนะคะ ซึ่งเป็นโลเดิมที่ทำไว้ ราคาทองคำถ้าเกิดว่าหลุดบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า เหรียญนะคะ ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวแรงได้อีกครั้ง แล้วก็ลงไปที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า เหรียญ แต่ว่าคาดว่าในช่วงนี้เนี่ยราคาทองคำก็น่าจะยังคงแกว่งตัวอยู่ในกรอบ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึง หนึ่งพันหกร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ เพราะว่าสัปดาห์นี้เนี่ยจริงๆแล้วก็มีหลายๆปัจจัยที่ต้องติดตามเลยทีเดียวนะคะ อย่างค่ำคืนนี้เองล่าสุดนะคะ ทางเฟดก็ออกมานะคะ แล้วก็มีรายงานออกมาว่า
ค่ะ
ทางประธานเฟดสาขาหนึ่งนะคะผู้ว่าการเฟดสาขาหนึ่งนะคะ ก็บอกว่าเฟดอาจจะควรจะยกเลิกตัวมาตรการ คิว อี สาม ในปีนี้นะคะ เพราะว่าก็มีความเสี่ยงที่เฟดได้รับมากกว่าผลดีที่ได้รับนะคะ ตรงนี้ก็เลย เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่กดดันแล้วก็ทำให้ราคาทองคำย่อตัวลงไปในช่วงแรกนะคะ แต่หลังจากนั้นก็ยังมีแรงซื้อกลับเข้ามา เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับสัปดาห์นี้ก็มีการประชุมที่ค่อนข้างหลากหลาย ทั้งทาง บี โอ เจ นะคะ ทาง ธนาคารกลางญี่ปุ่นก็จะมีประชุมวันนี้วันพรุ่งนี้นะคะก็ต้องติดตามดูว่าจะมีมาตรการมีการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมหรือไม่นะคะจากทางญี่ปุ่นแล้วก็รวมทั้งพรุ่งนี้ก็จะมีการประชุมของทาง
อืม
อี ซี บี ด้วยนะคะก็ต้องติดตามกันต่อเนื่องว่าทางทางยุโรปจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจไหมนะคะถ้ามีก็อาจจะส่งผลบวกระยะสั้นกับทองคำได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีแล้วก็ทำให้คุณผิดหวังก็มีโอกาสที่จะกดดันราคาทองคำอีกครั้งได้นะคะแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกานะคะก็จะมีการประกาศออกมาวันศุกร์นี้มีทั้งตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรนะคะแล้วก็มีทั้งตัวอัตราการว่างงานที่นักลงทุนอาจจะต้องติดตามเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันนี้แล้วก็คืนนี้เนี่ยทางสหรัฐอเมริกาก็จะมีรายงานมุมมองทางเศรษฐกิจนะคะของทาง เอฟ โอ เอ็ม ซี ตอนประมาณตีสองบ้านเรา
ค่ะ
ก็มีโอกาสที่จะทำให้ราคาทองคำผันผวนได้เพราะฉะนั้นแนะนำนักลงทุนนะคะว่าถ้าทางเทคนิคในช่วงนี้ก็ยังถือว่าเป็น
ค่ะ
ขาลงนะคะแต่เพียงแต่ว่าขาลงแบบนี้เนี่ยการ
อืม
rebound ก็ยังมีให้เห็นเรื่อยๆนะคะเพียงแต่ว่า
ใช่ค่ะ
สามารถทำกำไรเป็นรอบๆได้นะคะถ้า rebound ถ้าราคาทองคำปรับตัวย่อลงแล้วก็ยังไม่หลุดบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า เหรียญนะคะก็แนะนำว่าอาจจะเข้ามาทยอยสะสมบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า เหรียญ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า เหรียญเพื่อเล่นรอบสั้นได้นะคะแต่ว่าถ้าหลุด
อืม
บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า เหรียญอาจจะ cut loss ออกมานะคะแต่ว่า
ค่ะ
rebound ขึ้นมาก็ให้ดูแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ เหรียญบริเวณนี้อยู่นะคะว่าราคาทองคำถ้าเกิดว่า rebound ขึ้นมายังไม่ผ่านบริเวณนี้ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวย่อลงไปต่อได้ค่ะ
ค่ะนะคะแต่ว่าราคาทองคำตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมาถือว่าเป็นตลาดที่อาจจะไม่ค่อยดูจะร้อนแรงมากนักเลยนะคะคุณนัทคะถ้าเกิดว่านักลงทุนที่บอกว่าเออยังไงก็ตามแต่เนี่ยจะเก็บไว้สะสมในระยะกลางหรือว่าระยะยาวเนี่ยนะคะคุณนัทจะแนะนำเรื่องของกรอบการลงทุนยังไงดีแล้วก็เราประเมินทิศทางของราคาทองคำในช่วงปีนี้ทั้งกลางแล้วก็ยาวไว้ยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับราคาทองคำในปีนี้นะคะกรอบด้านบนเราประเมินไว้ที่แนวต้านแรกที่ระดับ
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญก่อนนะคะซึ่งถือว่าเป็นแนวต้านที่ปีนี้ยังไม่สามารถผ่านทะลุผ่านระดับ
อืม
หนึ่งพันเจ็ดร้อย ได้นะคะแต่ว่าเราก็มองไว้ที่ระดับ
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญแล้วก็ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์ก่อนสำหรับปีนี้นะคะแต่ว่าคาดว่าในระยะเวลาประมาณ สามถึงสี่ เดือนข้างหน้านะคะโอกาสที่ราคาทองคำจะมีการปรับตัวบวกมากกว่านี้ก็ยังมีอยู่นะคะเพียงแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยภาพทางเทคนิคยังถือว่ายังไม่ได้มีการวกกลับที่ชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะมีการย่อตัวก็มีเพราะฉะนั้นนักลงทุนระยะกลางระยะยาวที่อยากจะสะสมทองคำนะคะอาจจะดูจุดแนวรับที่สำคัญค่อยๆเข้ามาทยอยสะสมนะคะอย่างที่บอกว่า
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า เหรียญ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า
อืม
เหรียญบริเวณนั้นก็
ค่ะ
เป็นจุดที่อาจจะเข้ามาทยอยสะสมได้นะคะซึ่งถ้าเป็นเงินบาทบ้านเราก็จะตกประมาณ สองหมื่นสองพัน บาท สองหมื่นสองพัน ต้นๆนะคะ
อืม
บริเวณนั้นก็เป็นจุดที่นักลงทุนระยะกลางระยะยาวอาจจะดูจุดตรงนั้นอาจจะเข้ามาทยอยสะสมแต่ว่าถ้าให้ดีอาจจะดูว่าถ้าสัญญาณทางเทคนิคเริ่มมีการพลิกกลับแล้วนะคะกลับมาเป็นขาขึ้นค่อยอาจจะเข้ามาสะสมตอนนั้นก็ได้ค่ะ
ค่ะคุณนัทคะถ้าดูทั้งปีแล้วเนี่ยยังคงมองไว้ที่ประมาณตัวเลขที่เท่าไหร่คะ
อืม
ถ้าทั้งปีนะคะ ก็มองกรอบด้านบนอย่างที่บอก หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญ แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์ค่ะ
อืม
ค่ะ แปลว่าสำหรับนักลงทุนที่เคยอยู่บนยอดดอยประมาณช่วง
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็คงต้องรอคอยกันไปสักสักระยะหนึ่งถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ต้องบอกว่าปัจจัยบวกต่อทองคำเนี่ยก็ยังไม่มีนะคะ ยังไม่ค่อยมีปัจจัย
ค่ะ
อืม
ที่เข้ามาสนับสนุนทองคำมากนัก ส่วนใหญ่จะเป็นปัจจัยที่กดดัน แล้วก็จะเห็นได้ว่าตลาดโลกเริ่มตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเริ่มออกมาดีนะคะ แล้วก็นักลงทุนก็โยกเงินกลับไปลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงนะคะ แล้วก็สินทรัพย์ปลอดภัยแบบทองคำก็เลยมีการขายออกมาอย่างกองทุน เอส พี ดี อาร์ เองก็ปีนี้ทั้งปีนะคะ ก็มีการขายออกมากว่า หนึ่งร้อย ตันแล้วทีเดียวนะ เดือนที่แล้วถือว่าเป็นเดือนที่มีการขายออกมามากสุดเลย
อืม
ออกมาประมาณ
ค่ะ
เจ็ดสิบ กว่าตันเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลขที่อาจจะบ่งบอกว่านักลงทุนอาจจะชะลอการลงทุนทองคำในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าราคาทองคำกลับมาเป็นทิศทางที่สดใสมากขึ้นกลับมายืนได้เหนือระดับ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ ตรงนั้นอาจจะเป็นจุดที่น่าจะมีแรงเข้ามาซื้ออีกครั้งค่ะ
ค่ะได้ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะ